งานคู่ต่างประเทศก่อนยังพาฟังกันอยู่เรื่อยๆเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะที่ผ่าน
ค่ะ ดีใจค่ะที่ได้ไปหลาย ๆ ทวีป โดยเฉพาะเอ่อทวีปที่เราไม่คิดว่าจะได้ไปก็คือฝั่งละตินเม็กซิโกบราซิลเพราะมันไกลมากๆอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดที่ไปมาก็จะมีสเปน ฝรั่งเศสแล้วก็ลอนดอนเป็นเป็นอีกที่หนึ่งที่รู้สึกว่าเอ้ยเรามีแฟนคลับต่างชาติที่เป็นต่างชาติในทวีปเนี้ยเอเชียเอ้ยในยุโรปเนี่ยเยอะขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะพอไปถึงก็แบบมันเป็น feel อบอุ่นมากเลยหนูหนูไม่รู้ว่ามันคือ nature ด้อมอิงล็อตหรือเปล่าที่ทุกประเทศที่ไปเนี่ยมันจะรู้สึกถึงความอบอุ่นแล้วก็ความสัมพันธ์ที่มันไม่ใช่แค่ศิลปินกับแฟนคลับอะค่ะแต่มันจะเหมือนแบบเออเหมือนเป็นครอบครัวกันเหมือนมาแชร์กันบอกเล่ากันอะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะผูกพันกับแฟนคลับด้อมอิงอิงล็อตทุกทุกที่ที่ไปค่ะ
ที่ไหนไปซ้ำแบบเป็นครั้งที่สองมีบ้างไหมคะ
ส่วนมากจะเป็นอเมริกาช่วงปีแรกกับสองปีแรกค่ะ แต่ว่าหลังจากนั้นก็ไม่ไม่ค่อยได้ไปแล้วก็จะย้ายไปที่อื่นไม่ว่าจะเป็นไต้หวันเม็กซิโกบราซิลเอ่อฟิลิปปินส์ฝรั่งเศสสเปนอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวก็จะมีอีกเรื่อยๆในอนาคต
ที่ไปซ้ำๆนี่มีแฟนคลับเพิ่มขึ้นบ้างไหมครับ
มีเพิ่มขึ้นบ้างแล้วก็มีที่อยู่กับเราแบบตั้งแต่ปีแรกด้วยเหมือนกันค่ะ
react เวลาที่แฟนๆจากฝั่งนู้นที่เขาเจอเราเรายากๆอ่ะเขาเป็นยังไงบ้างต่างจากที่นี่ไหม
เขาร้องไห้อะค่ะ เออเขาคงดีเขาคงดีใจที่ได้เห็นพวกเรา เพราะว่าบางบางคนเขาแบบเอาพูดตรงๆก็ไม่ไม่สามารถบินมาไทยได้อะไรเงี้ยเขาก็เฝ้ารอว่าเมื่อไหร่อิงล็อตจะได้ไปที่บ้านเขาสักที พอเราได้ไปเราก็รู้สึกว่าแบบเออฉันฉันมาแล้วนะ เราได้เจอกันแล้วนะ ต่อให้มันไกลแต่เราก็ได้เจอกัน
การความประทับใจยังไงบ้างกับแฟนๆที่
ก็ดีค่ะ ถือว่าเป็นการไปที่เรารู้สึกว่าแบบเป็นความทรงจำที่ดีมากๆ แล้วก็ไม่รู้นะว่าเราจะมีโอกาสได้กลับไปอีกเมื่อไหร่เนี่ยก็เลยพยายามทำให้แบบบรรยากาศหรือว่าทุกอย่างมันออกมาแบบมีความอบอุ่นมีความสุขแล้วก็อะไรที่เราสามารถที่จะทำให้พวกเขาได้ แล้วก็ทำให้นะตอนนั้นเลยอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งก็ดีใจเนาะเหมือนเราเป็นคนเอเชียที่เราเราไปมีแฟนคลับฝั่งทางยุโรปมันก็ยากเพราะหลาย ๆ ที่ก็เหมือนจะเป็นคู่แรกที่เราได้แบบเฮ้ยมี meeting มี fan meet ที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยอย่างฝรั่งเศสก็คือเขาก็จะบอกเฮ้ยอันนี้น่าจะเป็นคู่แรกที่มี meeting ที่นี่นะ ปกติมันก็จะเป็นงานแบบสายแฟชั่นหรือนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยแต่อันนี้ก็เหมือนจะเป็น จี แอล คู่แรกที่เราได้ไปจัด fan meet ทานข้าวกับแฟนคลับอะไรเงี้ย
เตรียมตัวยังไงบ้างอ่ะพอไปเจอกับแฟนๆที่นู่นที่วัฒนธรรมเขาก็ต่างจากเรามากเหมือนกัน
เอออาจจะต่างจากเรา
จริงๆไม่ได้เตรียมตัวเลยนะ ก็พร้อมแบบไปแบบเป็นตัวเองเลยร้อยเปอร์อะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งเราไปถึงก็ ก็ดีเพราะเหมือนเขาก็ชอบที่พวกเราเป็นเป็นเป็นแบบนี้อยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
หรือเป็นการแบบเผยแพร่ความเป็นเราไปเลยวัฒนธรรมไทยด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
จริงๆแบบว่ามีคู่ยูริเกิดขึ้นมาเยอะมาก
ค่ะ
แต่คู่เราก็ยังเป็นคู่ที่แบบว่ากระแสมาตลอด
ได้รับการตอบรับด
ก็
ี
ได้โดนฉายาว่าเป็นคู่ตายายอะไรเงี้ยถ้าถ้าเป็นถ้า จี แอล มาก็ต้องอาจจะต้องนึกถึงอิงล็อตบ้างสักชื่อหนึ่งอะไรอย่างงี้นะคะ
รักษา
ก็ความเป็นตัวเองนี่แหละค่ะเพราะว่าเราก็เป็นแบบ
ก็เป็นเรานี่แหละค่ะ
เป็นเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะคะ หน้ากล้องหลังกล้องอะไรเงี้ยก็ทำอาจจะมันอาจจะรับรู้ได้ถึงความจริงใจมั้งคะบางคนก็แฟนคลับก็ชอบความเรียวความอะไรที่ที่เป็นอิงล็อตแหละใช่แล้วก็อีกอย่างอาจจะเป็นคู่แรกๆเลยที่แบบ เออมีคู่ จี แอล ที่เป็นนางงามด้วยมันก็เลยอาจจะเหมือนกับเป็นภาพจำของเขาไปอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆก็หลายๆคนก็รู้จักรู้จักเราก่อนที่จะมีซีรีส์ด้วยซ้ำอะไรเงี้ยค่ะ
การไปที่นู่นเองมันทำให้เราได้รับโอกาสยังไงบ้าง
โอกาสนะคะ
โอกาส
ก็อืมมันก็ทำให้หลายๆประเทศที่เขารอคอยอย่างเงี้ยมีติดต่อเข้ามาว่าเหมือนแบบทางฝั่งยุโรปทางฝั่งลาตินก็อาจจะยังมีอีกหลายที่ที่ติดต่อเข้ามาว่าอยากให้เราไปแฟนมีตที่นู่นเหมือนบราซิลเม็กซิโกก็รอเรามาเกือบสามปีกว่าเราจะได้ไปก่อนหน้านี้อะไรเงี้ยค่ะใช่
เวลาไปเสิร์ฟแต่ละที่นี่เราต้องหาเนื้อหาความเป็นวัฒนธรรมเขาแบบไปเปลี่ยนแบบ การแสดงหรืออะไรที่นำเสนอด้วย
มีมีด้วยค่ะ
มีเรื่องเพลงเรื่องชุดแล้วก็อาจจะมีคำศัพท์ทักทายเล็กๆน้อยๆแต่ละประเทศประเทศนั้นแต่หลักๆก็น่าจะเป็นเรื่องของเพลงมากกว่าที่แบบช่วงแฟนมีตเราจะเสิร์ฟแบบวัฒนธรรมบ้านเขาเพลงอะไรเงี้ยใช่
ไปหาที่แล้วยังคงมีที่ที่รู้สึกว่ายังอยากที่จะลองไปดูไหมคะสักครั้งหนึ่งนะฮะ
ที่ยังไม่เคยไปเหรอ
ที่ยังไม่เคยไปเหรอคะ โอ้ยากจัง
จริงๆก็เดี๋ยวจริงๆหนูอยากไป อยากลองไปจีนสักครั้งหนึ่ง ยังไม่เคย
ยังไม่เคยไปจีน
อะไรนะคะ
ไปจีนนี่คือแบบว่าด้วยความที่แบบว่าหลายหลายคู่เหมือนกันไปที่นู่นแต่ต้องแยกด้วยความแบบ สิทธิบางอย่างของเขาไม่เท่าเราอะไรเงี้ยอันนี้เราเราพอจะทราบ
ค่ะ ถ้าทราบค่ะทราบ
ทราบค่ะทราบทราบ
แต่แฟนคลับจีนเป็นยังไงบ้างคะจริงๆเราสืบมาในหัวข้ออะไรเงี้ย
แฟนคลับจีนเรามีประมาณห้าสิบคนได้
เอา
แต่เรา
เอาเอา
ดี
แต่แต่
จริงๆอิงลอดอะไม่ nature อิงลอดเนี่ยจะอาจจะไม่ได้ถูกใจแม่จีนแต่ว่าถามว่ามีไหมเราเรามีแม่จีนที่แบบว่าไม่ว่าจะมีอีเวนต์อะไรก็แล้วแต่เขาจะบินมาหาเราเขาจะบอกว่าเอ้ยไม่ต้องบินไปหาฉันหรอกเดี๋ยวฉันบินมาหาเธอเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเป็น feel แบบเป็นเหมือนครอบครัวจีนน่ารักน่ารักอะไรแบบนี้แต่ถ้าสมมติว่าในอนาคตมีโอกาสที่ได้บินไปเราได้เจอแฟนคลับจีนที่มากขึ้นก็ยินดีค่ะยินดี
เออทำไมเราเจาะตลาดจีนยากจังเรารู้สึกแบบทำไมนะบางครั้งมีไหม
หนูว่ามันอาจจะด้วยตัว ตัวแนวด้วยอะค่ะแนวทางแล้วก็เรื่องของซีรีส์ด้วยที่เขาอาจจะยังไม่เคยได้ชมผลงานของเราหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าช่องทางแต่ละช่องทางซีรีส์ของเรามันก็ส่วนมากก่อนหน้านี้ก็จะอยู่ในแอป ซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ยยังไม่ได้อยู่ในช่องทางสาธารณะซึ่งก็
Member สองร้อยบาท
เดี๋ยวมีเรื่องต่อๆไปที่จะน่าจะเปิดกว้างมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะแต่จริงๆเราก็คือไม่ได้เป็นการคาดหวังแบบกดดันว่าเราจะต้องมีแม่จีนนะอะไรเงี้ยแต่คือแค่เราเห็นเหมือนแบบเวลาทุกครั้งที่จัดอีเวนต์จะมีแฟนคลับจีนมาหาเรา
อ่า
แบบเอาเงินมาให้มั่งเอาของขวัญมาให้มั่งก็คืออยากจะมีสักครั้งหนึ่งที่เราเหมือนเหมือนที่บราซิลอะค่ะเราอยากจะไปหาเขาบ้างอะไรเงี้ย
เผื่อเผื่อเรื่องเผื่อเรื่องนี้จะพาไปได้ค่ะเพราะมีหลายคู่ไปเป็นไปเป็นกลุ่มไปเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยก็
อ่าไปจีน
อย่างอย่างไปแฟนมีตเมื่อที่ไปแล้วถึงมีรับไปเที่ยวไหมคะไป
ถ้าลาตินน่าจะไม่มีเลย
มี
ถ้าได้เที่ยวจริงๆก็เป็น
ไป
ไปที่นั่นเลย
ยุโรป ใช่ค่ะ
ค่ะ
โอเค
คุณมาแล้วเหมือนกัน พูดเราแบบห่างกันอะไรอย่างเงี้ยไปจนเมื่อวานเราก็บอกว่าเป็นแบบผู้หญิงหักอะไรแบบนี้มีแบบบ้างแบบไม่เข้าใจเป็นผู้หญิงนะอยู่ด้วยกันมีบางครั้งอะไรเงี้ย
บอสเหรอ
เออใช่
วางว่าสัมภาษณ์แบบนี้
เออมันสามารถนะ
ก็จริง
เออเออ
ก็จริง ก็หมายถึงว่าก็อาจจะเป็นจุดขายที่ทำให้แฟนคลับเขาเห็นถึงความเลียวอะว่าคือเวลาที่อะปกติ
อ่า
อาจจะเหมือนแบบถ้าสมมติเวลา เอ่อหนึ่งสองสามสี่เวลาอยู่หน้ากล้องอาจจะต้องคุยกันอะไรเงี้ยแต่บางทีถ้าสมมติว่ามันมีจุดที่เรารู้สึกแบบยังไม่พร้อมที่จะคุยก็ก็ยังไม่คุย
พี่พี่ก็เห็นว่าเราก็ตีกันหน้าสื่อไปเลยก็เป็นก็ปกติหนูว่ามันเป็นปกติของมนุษย์ผู้หญิงที่อ่าเราก็ไม่ได้ไม่ได้โตมาแบบด้วยกันไม่ได้ถูกแบบว่าซึมซับมาด้วยกันมันเริ่มมาจากการแข่งขันนางงามอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีบ้างที่ไม่ถูกใจลิ้นกับฟันตีกันบ้างแต่สุดท้ายเราก็คุย
อืม ก็จะเป็น feel นั้น
เราก็รักกัน
กันก็รักกันเออก็ไม่ได้ไม่ถึงขั้นว่าแบบอุ้ยฉันจะไม่ยุ่งอะไรเงี้ยไม่อะไรเงี้ยค่ะทุกวันนี้ก็รักกันดีนะคะ
มีการจูนเคลียร์กันไหมว่าจุดไหนที่ฉันแบบ
เออว่ามันเออมัน
มี
ไม่เข้ากับเธอเลย
มีก็บอกว่าเออแบบ มี
ก็มีบ่อย
บ่อย
ก็บ่อย
<laughs> มีมีบ่อย
จริงๆก่อนหน้านี้ก็ ก็บ่อยค่ะก็มีการแบบคุยกันบ้างว่าเหมือนแบบจุดไหนที่ที่ไม่เข้าใจอะไรเงี้ยแต่คือหลังๆมันก็ต้องยอมรับว่า เหมือนเวลามันกระชับมากขึ้นที่ที่ที่จะมีโอกาสได้ทำงานด้วยกันหรือได้อยู่ด้วยกันเราก็รู้สึกว่าใช้เวลาที่เหลือให้เต็มที่กับกับสิ่งที่เอ่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหนึ่งเรื่องความมืออาชีพหรือว่าการอยู่ด้วยกันถ้าไม่ไม่พอใจเรื่องอะไรก็คือต้องคุยกันเลยจะได้ไม่ต้องแบบ เอ่อให้มันมีโมเมนต์ที่ที่ก่อนหน้านี้มันมันเคยเกิดขึ้นอะไรเงี้ย
เยอะค่ะเยอะ
ก็เยอะเยอะค่ะ
ปรับจูนกันบ่อยไหมแบบบ่อยขนาดไหน
เออเวลามี
กว่าจะมาเป็นอิงฟ้าชาลอตเจียงอยู่ตอนเนี้ย
หนูว่าปรับจูนด้วยกันไม่ไม่ได้บ่อยแต่ว่าการทลายกำแพงของแต่ละคนที่มันทำไปเองโดยไม่รู้ตัวมันมันเลยได้ อิงล็อตในเวอร์ชันสองพันยี่สิบห้า ที่ทุกคนได้เห็นกันแบบดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นแบบนี้ตลอดไปนี่แหละค่ะ
มีอะไรที่แบบว่าชาลอตชอบอิงฟ้าอิงฟ้าชอบชาลอตตอนนี้บ้างเลยค่ะ
ตอนนี้เหรอ
อ๋อ เธอฉันชอบเวอร์ชันแบบสองพันยี่สิบห้าของเธอมากของอิงฟ้า
คือหนูไม่รู้นะแต่หมายถึงว่าหนูหนูหนูกล้าเล่นกับเขามากขึ้นโดยที่หนูไม่ได้ไม่ได้ห่วงว่าเขาจะรำคาญหรืออะไรหรอกไหมบางทีเราก็ไปเกาะแกะเขาซึ่งเมื่อก่อนเราก็จะไม่กล้าไงแบบอยากจะกอดก็ไม่กล้ากลัวเอ้ยเขาจะหาว่าเราไม่ให้เกียรติไหมแต่เดี๋ยวนี้คือแบบกอดก็คืออยากกอดก็กอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กอดให้ดูได้ไหมตอนนี้เลย
เออ
ก็กอดได้ ชอบไหมหนูไม่รู้แต่ก็คือแบบเออมันก็คือสิ่งที่เราอยากทำอะไรเงี้ย
เออ
บางที
โอ้ให้อีกทีได้ไหมจับภาพไม่ทัน
มัน มันเหมือนพี่น้องกอดกันอ่ะพี่
เออพี่น้อ
ประมาณนี้
งนี่แหละอิงฟ้าแล้วชอบอะไรสองพันยี่สิบห้าชาลอตเนี่ยโอ้
แล้วชอบที่เขาโตขึ้นมีสติมากขึ้นแล้วก็
สดใสขึ้น
ไม่คิดเยอะ หมายถึงว่าไม่คิดเยอะในการที่จะต้องแบบทำอะไรก็แล้วแต่ต้อง อย่างที่บอกบางทีมันเกิดจากความคิดมากคิดไปเองคิดนั่นนี่นู่นซึ่งเราก็รู้สึกว่าจริงๆเรา
อืมอืม
ก็อยากให้เขาเป็นเหมือนน้องๆทั่วไปที่สามารถเข้ามาเล่นเข้ามาคุยกันได้อะไรเงี้ยพอทีถ้าคิดเยอะบางทีเราเข้าไม่ถึงว่าแบบเฮ้ย
อืม
คิดอะไรอยู่หรืออะไรเงี้ยหรือว่าบางทีเรา
เป็นคนเป็นคนคิดเยอะ
เราแบบไม่ได้ ไม่ได้มีเวลามากที่จะแบบมานั่งเคลียร์กันวันบางทีคิวไม่ตรงกันบางทีนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยก็อยากให้เขาแบบหนึ่งคือไม่ต้องคิดเยอะสองก็คือพอเริ่มโตขึ้นเขาจะเริ่มคิดได้เองว่าโอเค
เออ
ว่าเวลาอยู่ด้วยกันหรือเวลาแบบอยู่โดยภาพรวมอะไรเงี้ยมันจะสดใสขึ้นหรือว่ามันจะมีความสนุก enjoy มากขึ้นซึ่งว่าคิดว่าทุกคนก็น่าจะน่าจะสัมผัสได้ที่เห็นในปีนี้
อยากให้แซวอยากให้เล่นบ้างเฉยๆประมาณนั้น
เออแล้วอิงฟ้าไม่อยากกอดชาลอตหน่อยหรอ เออ เมื่อกี้ชาลอตกอดเราฉ่ำนะ
เขาชอบ
สี่สามสอง
ที่เชื่อเตียนเขาชอบซึนแบบว่าแต่กอดก็ไม่กอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหรออ่ะ พี่น้องกอดกันจริงปะเนี่ย
ก่อน
ดู
สาววายก็เนี่ย
เขาจะถามอย่างอย่างคู่เรามีความห่างเนี่ยอย่างบอสเขาเคยปากมาพูดเนี่ยเราเคยกับบอสเรียกเราไปคุยบ้างไหม
เรียกไป
ปรับทัศนคติแบบนี้เลย
แบบความห่างของเราอะไรอย่างเงี้ย
บอสอาจจะไม่ได้เรียกโดยตรงแต่ว่าจะเป็นทางกรรมการบริษัทที่เรียกเราเข้าไป หมายถึงว่าบางทีแบบมันมันเคยมีครั้งหนึ่งที่ ไม่มองหน้ากันเลย
เกิน
ใช่
มาคู่เลยเนาะ
มาคลุกเลยล่ะก็ได้มีการเรียกเข้าไปว่าเหมือนแบบสาเหตุมันเกิดจากอะไร ก็เลยได้มีโอกาสได้พูดความคิดของแต่ละคนแชร์กันอะไรเงี้ยพอถึงจุดตรงนี้ก็มันเหมือนมันต้องยอมลดกันคนละห้าสิบห้าสิบแล้วก็รับฟังกันมากขึ้น
จริงๆด้วยการที่เราต้องปรับปรุงกันเรื่อยๆเพราะอะไร เพราะแฟนคลับหรืออะไรยังไงบ้าง
ก็มีผลนะแฟนคลับก็มีผลอย่างบางทีเหมือนแบบอาจจะเป็นส่วนเล็กๆที่ทำให้รู้สึกว่าเราแบบไม่ค่อยอยากเข้าใกล้กันเพราะจะชอบมี
อืมอืมเวลาเขาตีกันอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อก็มีก็มีบ้างแต่ว่าส่วนมากก็มาจากทางพวกเราด้วยหนึ่งบางทีอย่างที่บอกไปคิดไปเองคิดเยอะนั่นนี่นู่นอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่ ส่วนตัวยอมรับเลยว่าเป็นเป็นคนคิดเยอะแล้วก็คิดแบบกลัวกลัวด้วยค่ะกลัวจะไม่พอใจกลัวจะไม่ถูกใจอะไรอย่างเงี้ยจนมันอาจจะทำให้ บรรยากาศมันไม่ไม่น่าแบบมาคุไม่น่าไม่น่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่หลังๆก็ก็เริ่มดีดีขึ้นค่ะ
แต่ก็แยกกันไม่ได้คู่เราก็คือพากันจับคู่กันพากันรวยอะไรอย่างนี้เนาะ
พากันปังนะ
เออพากันปังพากันรวย
ก็ไม่ไม่ไม่ก็ยังอยู่อิงหลอดนี่แหละไม่ไม่มีอิงก็มีหลอดไม่มีหลอดก็มีอิงอยู่ก็ยัง
เออ
มันก็ยังมีผลงานกันอยู่
เอาดีๆมีอิงมีหลอดเท่านั้นเออ
ก็ยังอยู่ยังไม่ได้ไปไหน
ต้องบอกแฟนคลับอย่าชมเลย
ยังไม่ได้ไปไหน
เอออย่าชมนะ
แฟนคลับชอบแต่งฟิกแบบไม่หนูเป็นมะเร็งเอยหนูแบบป่วยหนูอะไรอย่างเงี้ยแบบเศร้าอ่ะอ่ะหนูอ่านนะหนูอ่านหนูอ่านนะไม่ไม่มีหรอกรักกันหวานกันไม่มีอะไรเงี้ย
เอา เอาเหรอ เห็นคอมเมนต์แบบนั้นเรารู้สึกยังไงบ้าง
หนูก็จะพิมพ์ว่าโอ๊ยคำเดียวแบบว่าให้รับรู้ว่าฉันเห็นแล้วนะ ไม่เอาขมได้ไหมชีวิตจริงมันดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแซวๆเขาไปค่ะ
โอเคนะ
โอเค
โอเค
ขอบคุณนะคะ
ไม่
ขอบคุณค่ะขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
คู่กันนะ เอามาฝั่งซ้ายนะมาฝั่งนี้นะหนึ่งสองอีกทีนะหนึ่งสองเลย
อย่าลืมฝั่งนี้นะฝั่งนั้น
มาฝั่งนู้นได้ก่อน
โอ้ใกล้ขนาดนั้น
ใช่มาก
อ่าแล้วก็ไปตรงกลางนะลูกแล้วก็มาด้านนี้เลย
มาเลย
อุ้ยไม่ได้นี้
อ๋อไม่ได้นี้ โอเคต้องอยู่ได้เลย
ขอบคุณอันนี้ค่ะอิงฟ้าฉบับนี้นะคะหนึ่งสองสาม
เอาไว้ก่อน
สลับโมแล้วก็ตรงนี้หน่อยนะคะมือถือกล้องนี้นะคะหนึ่งสอง
เสร็จแล้วขวา
บอกฝั่งนี้นะฝั่งนี้นะฝั่งนี้นะสีม่วงนะสีม่วงนะสีม่วงนะ ไฟไฟฟ้าโอเคโอเคเลย
ครับ
อย่าลืมต้องที่กระเทยด้านนี้นะ
ครับ